สวัสดีจ้าร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาลงคลิป ตัดเล็บขบ สำหรับลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นจะเป็นหนังเพื่อนๆเป็นหนังขบ เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้จะเป็นหนังบางๆเพื่อนๆหนังไม่ หนังไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ คือเรากดไปข้างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้แน่นอะไรมาก แต่แค่ลูกค้าเขารู้สึกว่าเจ็บ อืมมันมันไม่แน่นแต่มันก็มีอยู่มันมีแบบเป็นบางๆเพื่อนๆ ถ้าเป็นหนาๆเนี่ยเวลาเราบีบปุ๊บมันจะรู้เลยมันจะแน่นเนี่ยแต่สำหรับของลูกค้าคนนี้บีบไปคือมันปกติมันไม่ถึงกับแน่น <coughs> เราก็จะใช้วิธีถามว่าลูกค้าว่าเจ็บตรงไหนแล้วเราก็ดูจุดตรงนั้นแล้วก็เราก็ พยายามเลาะหนังออก เราจะถามว่าเจ็บช่วงโคนช่วงปลายเล็บหรือกลางเล็บหรืออะไรเงี้ยเราจะกดแล้วถามเขาว่าเจ็บตรงไหน แต่เขาบอกเจ็บช่วงตรงเนี้ยเราก็จะพยายามใช้ปลายกรรไกร เลาะเลาะเลาะดูหาว่ามันมีมีหนัง ตรงไหนหรือเปล่า แต่ถ้าเขาปวดมันต้องมีเพื่อนๆแต่มันจะเล็กหรือจะใหญ่เท่านั้นเอง อันนี้พอเราเจอแล้วก็จะงัดแล้วทีนี้ นี่คือหนังนะเพื่อน ถ้าเอาหนังได้ออกจนหมดเพื่อนๆเวลาที่เล็บมันขึ้นมาใหม่แรกๆก็จะยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราตัดเล็บแล้วเราไม่ได้เอาหนังออกนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เล็บเริ่มยาวขึ้นมาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเจ็บ เล็บแต่ละคนก็ไม่ได้งัดง่ายงัดยากเหมือนกันหมดนะเพื่อนๆมันต้องแล้วแต่คนไปทำไมคนบางคนบอกว่าทำไมคนนั้นตัดไม่เห็นมีเลือดไม่เห็นเจ็บไม่เห็นอะไรเลย มันไม่เหมือนกันแต่ละ ลูกค้าแต่ละคนแต่ละงานมันไม่เหมือนกัน บางคนเซาะง่ายก็เลาะออกมาก็เลาะออกมาเป็นแผ่นเลยก็ง่ายบางคนเป็นหนังแข็งๆเหนียวๆบางทีมันต้องงัดไงบางทีมันก็จะมีแบบ มีแผลมีอะไรได้ แต่เราก็พยายามจะทำให้มันมีแผลน้อยที่สุดแหละแต่แต่มันอยู่ก็ขึ้นอยู่กับงานด้วย แต่ละงานว่ามันทำง่ายทำยาก เพราะฉะนั้นอีกคนนึงทำดูอีกคนนึงแล้วพอมาทำของของเราทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย มันจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะเพื่อนๆมันแล้วแต่ ขึ้นอยู่กับงาน ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับหนังขึ้นอยู่กับเล็บของแต่ละลูกค้าแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ออกมาเหมือนกันหมดทุกคนมันมันไม่ได้ ลูกค้าสิบคนยังตัดไม่เหมือนกันสักคนเลยเพื่อนๆบางที บางคนตัดง่ายบางคนตัดยากบางคน บางคนตัด ซ้อซ้อซ้อดึงเขาออกแต่บางคนก็ต้องงัด งัดเอาโคนออก ฉะนั้นการตัดแต่ละคนไม่เหมือนกันเพื่อนๆ อันนี้คือหนังเนี่ยเพื่อนๆที่เรากำลังพยายามแงะ อันนี้มันจะอยู่ช่วงโคนๆ ต้องงัดเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วหมดละ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า